เป็นอาแซบน้ำเล่าครับว่ากินเขาเป็นอาแซบ เอาสดน้ำใส่ มาหอดแล้วครับน้องชายมาจาก วานอนนิวาสนะครับผม อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้น้องชายสุดหล่อนะครับผมมาแล้วมาแล้ว <laughs> ในแนวมา อ้าวหลานเขามาได้เนี่ยแม่นเอาสร้างมาพร้อมอ้าวสวัสดีหลานสาวหลานสาว <laughs> อันนี้ ปาโท <laughs> พี่น้องหาเห็นกันกับประมาณนี้แหละครับ <laughs> เอาคนของลงซอยเอา หานสาวเพื่อนเนี่ยหาน <laughs> อันนี้ใบหยก
เจ้าแม่ใบยกแม่หน้าตาเจ้า เสียใจหัวมาเลยยาย สาวแล้ว ลูกสาวคนที่สาม ใบยกใบยกใบเฟิร์นใบเฟิร์นไม่ได้มานะ ยกมันสาว สองสาวสองซ้ายเหมือนได้ป่า
ความรอสูสีป่ะครับ น้องเข้าไป <laughs> อยากอยากไอ้น้ำหนักซ้ำนี่นะมันเป็นอยู่อยู่ไง คือผมกับซ้ำนั่นแหละครับได้เก่า นะครับ
กินกินหนึ่งกับอ้วนซ้ำนี่
กินยังไงกับอ้วน
ซ้ำเก่ากินไรกับ
ครับ ว่าที่ได้เอาหมูมาย่างนะครับ พอดีบ่ได้มาจำนะ
ที่เทศกาล
บ่ได้มาจำไว้ทั้งเทศกาลเฮ็ดบ่ทันนะครับบ่ได้ซ้ำได้แต่เนื้อ ได้แต่เนื้อครับปลานะครับมีปลา เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาของหลานหลานออกมาแต่ปลาน้ำชี นี่ครับเจ้าของปลาหลาน ท้องขันครับเนี่ย ปลามาจากไอ้แม่น้ำนี่หาเองเลยเนาะหำ
ครับครับหาเองครับ
หาเองลงยิ่งคือเก่าบ่
ตาม
ลงมุดมุดมุดยิ่งเอาอยู่น้ำชีครับบ้านติดน้ำชี บ้านไม่สามัคคีอำเภอหนองบัวระเวนะครับ ไม่สามัคคีอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิเพื่อนนะ นี่ละแนวกินของกินกำนันแย้มนะครับเนื้อก็คงจะกินหน่อยแต่ว่าปลานี่โอเคสู้เต็มที่ <laughs> มีอ่านั่นพร้อม
ไงมีสาม
อ่า
สามตัว
โอ้เพื่อนอ่ะ มีเครื่องดื่มน้ำเครื่องดื่ม แก่คอแห้งน้ำ โอ้สุดยอดครับสุดยอด นี่ละของกินปีนี้นะครับ ก็จะย่างย่างแน่ลาบพร้อม
ย่าง
ก้อยก้อย
ก้อยบ่
ก้อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัว
เออแล้วแต่เรา
บอตัวที่เอามามือน่ะนะมือวานเนี่ย อันนี้มันลายแล้วอันนี้มันเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวตัวนี่ก็กินมาหมดดอกเนี่ย
อืม อ่า <laughs>
เพราะว่านี่มันดูดเลยเด้เนี่ย
เออ โอ้ยจวดเลยนี่ละคักแล้วคักแล้ว <laughs> อ่าน้องเคย เอาตำนะครับมามาจากไปแห่ผาปาน้ำเพิ่นอ้อมบ้าน <laughs> เนี่ยไปแห่ผาปามาตามภาษามาเดี๋ยวยังมาบ่ทันฮอดครับผมตอนนี้ขณะนี้ว่าเวลาก็เท่าไหร่นี่ เอ่อเวลาก็ สี่โมงสิบนาที มีแต่รอยยิ้มนะครับผมมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสดชื่นมีแต่ความ อ่าอบอุ่นในครอบครัวนะครับ นี่แหละก็คือเพิ่นมีบุญดีแม่ใหญ่บัว เพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แล้วลูกเราลูกหลานมาตุ่มมาโฮม ถึงแม้ว่าสิเป็นทุกเทศกาลนะครับ ทุกเทศเทศกาลอ่าปีใหม่สงกรานต์จังซี่ก็ค่อยจะมา โอ้ ให้เสือมาฝากป้าเอาฝากป้าให้แม่น่ะ
ไม่ไง
ให้แม่เอา ของไอ้เข็มได้เสือมาให้
เนี่ย
ได้เสือกางเกงครับ
บ่เป็นดอกมาฝากให้เขาไม่ถือให้โลด
ฮะ
ยายแดงมันถือเปีย
นั่นน่ะ โอ้ได้ชุดหนึ่งตัวนี้
เก่งสวยโอ้
<laughs> อ่าของลูกชายเลยสองลูกชายหลาเด้อน่ะ
ใช้ละถุงใส่ด้วย
มีถุงใส่เงินพร้อม
ใช่
เป็นบุญของเพิ่นเนาะครับผม ลูกหลานบ่ได้เทียมได้ป๋าลูกหลายหลานหลายนะครับไม่ตั้งบ้านได้พุ่นละลูกเล่า
กางเกง
ก็คิดเบื้องรถครับว่าลูกเพิ่นเจ็ดคน
มาฝาก
แต่ละพ่อแต่ละแม่นี่มีจักคน
กางเกง
แม่ตั้งแต่เจ้านี่ก็สี่นั่นนี่ได้สี่หลาน
ไอ้เข็มซื้อมาฝากเนี่ยกางเกงเนี่ย มักบ่ ลายงามบ่ ลายงามเนาะ
ครับผมวันนี้มาซอยจุน้ำกันครับผม ซอยจุซอยจุซอยจุหา
เขาก็ได้
ครับแก้วเพีย ข้นๆเลยครับ
จะมีหน้าเขากลางเขายัง
เพื่อนครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศมีลูกหลาน อ่าอ้ายน้องนะครับไทยเฮียนเดียวกันหมดนี่เพิ่น พ่อแม่มันพักผ่อนแล้วพักผ่อนแล้ว
ขึ้นกินตั้งแต่
มันนั่งตั้งแต่ผมมาฮอดเขาเรียกว่าปวดเอวบ่ว่าซั่น ครับ มามามา เอาถึงจักหน้อยครับเนี่ย นี่ครับ นี่แล้วก็คันเทนา แล้วก็ เนื้อนี่ครับเอาสามเลยเดี๋ยวเพื่อพี่น้อง สูตรกำนันแย้มนะครับ กินกินทุกเบื้องนะแต่บ่กินหลาย บ่บ่กินหลายนะครับ
เดี๋ยวก็ได้กินกันน้ำไม่
อืม เนี่ย
อันนี้หดหญ้าเออหดหดน้ำมื้อเช้าก็เลยลกมานำ พอดีกินนะแซ่บ
พร้อมกับผักนี่ยอดผักเก็บมานำเลยครับผักเก็บมานำถุงหนึ่ง
ช่วงนี้เป็นวันหอนไหวแล้วมันเป็นดอก
เก็บผักเอ่อมาตั้งแต่บ้านบ่อน้ำพุ่นละนี่ เอากินต้องกินให้แซ่บรสครับกินให้แซ่บบ่ต้องคิดหยังนะครับมา สามตอนเพิ่นเห็นไหมสามตอน สามกษัตริย์อ่า อ่า
ส่วนนี้ได้สองตอนสามตอนแล้ว
ตับ คันเทน่าแล้วก็เนื้อนะครับ อืม
ต้อง
ครับก็เว้าดาวเลยนะ
ลงมานั่งในแม่ดาว เกี่ยว
เอาเบียร์มาจากแก้วด้วย
อืม
ได้กลับด้วยเขา
Yes สูบเอาเองดิ
แก่เข้า
กินต้องกินกินให้มันแซ่บนะครับ พูดดูเลย
กินเลย
กินให้แซ่บกินให้ ท้าใจรส
ผักคำใหญ่ใหญ่เลยจะคืนได้เลย
ทำไมแทรกซึมบ่ได้เอ้านี่บ่ได้หรอผมก็
อืม อืม
เกี่ยวบ่ดีมันกินบ่ได้แล้ว
โอ้กินได้แซ่บไปดีครับมัน
เฮ้ยเสียดายพ่อบอกเขาบ่ซื้อเป็ดมาย่างเนาะ
จะได้
แซ่บที่ตาย
มาเดี๋ยวยังมาบ้านฮอดนะครับมาเดี๋ยวมาบ้าน
บ่แล้วเป็ดหมักใส่พริกไทยแล้วก็เผาแซ่บ
เอา จวด
ใกล้บ้านก็ได้หาใกล้บ้าน
หาใกล้บ้านก็ได้มาเผา
ถือว่าเป็นบุญบุญปีใหม่เนาะบุญปีใหม่บุญบ้านเฮา
มักย่าง
กินเลย
อันนี้ร้านครับ เอาจวดนะเอาเอา
ไก่ไปซะเนาะ ลุงหำเลยเรามา
นำนำนำค่าเขียงครับค่าเขียง
หาไก่
คนเรือขาล่างนี่น่ะ
ไก่อยู่ในตู้เย็นน่ะสี่ตัวมันอยู่หั่นน่ะแต่ว่ามันเน่ามันย่านบ่แซ่บ เอาไว้
เราตั้งหารไว้โดนแล้ว
เพราะว่าหมากัดมือมาเมียไปฉีดยากลับมาหมากัดไก่ตาย
หากัดมัน มากินมากินแต่แซ่บเลย
ก็ได้มาคั่วไว้
ห้าตัว
คักคือกันเนาะ
พัดยากระย่างก็ได้
เอาขึ้นเตาแล้วเรียบร้อยนะครับปลาไป
ไปยังก็เอิ้นไปจอบไปจอบ
ตัวใหญ่ไก่ไก่เล็ก ปลาจอบ
ไปจอบ
ปลาจอบปลาจอบ อันนี้ไก่กะสิขึ้นย่างคือกันครับ
อ่า
โอ้ยไก่อาแดงครับ อันพากันไปอันฉีดไอ้โควิดไปฉีดวัคซีนโควิด
มากัด มากัด
ง่วงกันว่าตายจักตัวกัน ห้าตัวครับไก่บ้านเราเบิ่งด้วย นั่นก็เลยลกคนล้นปีกเราใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ก็พอดีเลยก็มาย่างย่างกินปีใหม่นี่แหละ อยู่เหมือนเดิมนะครับนั่งเทียงที่เรียเพื่อนเนี่ย ซ่อมผู้ใดมาเนาะว่าติเนาะ ผู้ใดมาเนาะนี่นะ เอา บันเทิงวันกันเทิงออนไลน์ออนไลน์นะปาหน้านี่นะมันบ่ ปาหน้าบอกอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เอาอะไรยกขึ้นให้ดูมะขาม
ปาหน้า อำเภอเซกาครับบ้านศรีพันนาเซกาครับ
คักแต่เนาะ
บ้าน กลุ่ม
โอ้เอาไปขายเจ
ออนไลน์ผู้บ่มาบ่ได้กันยังทันละ
เอามะขามไปขายเจ
อันนี้บุญเพลง <laughs> อ้าวสวัสดีครับนะ อ่ามือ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 ท่อมบนนะครับตั้งแต่ไปเรียนดนตรีมันก็เป็นเป็นมือท่อมบนนะครับ ครับใจเย็นนะครับเมื่อนี้จังใดเฮาก็มาหาแม่แล้วเนาะครับ คือว่าเฮาตัดเวลาทำงาน ส่วนตัวในในงานส่วนอ่าส่วนใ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 นส่วนหน้างานก็ให้มาเป็น ส่วนอ่า ที่ว่าให้กำไรชีวิตแก่ตัวเองเนาะให้กำไรชีวิตกับครอบครัวให้ความสุขกับครอบครัวมีเวลาให้กับครอบครัว อันนี้พักไม่ใส่นี่พักมาสิ เมื่อมึงดูเมื่อมึงดู ไปเก็บอันขี่มอไซค์ไปเมื่อกี้นี่บ่โอ้ยบ่เอื้อนเนี่ยเนาะที่ไปถ่ายคลิป มักทั่ว <laughs> อันนี้มักทั่ว มักทั่วพวกผักพวกหอมนะครับ พวกผักพวกหอมปลูกเก็บกินเองนะครับ ขอแต่ว่าเอาลงดินมันได้กินเบิดนะครับอ้าวพอดี หลานน้อยภูเพียงตามภาษามาเดี่ยวมาถึงแล้ว อ้าว ทำอันนี้กวางน้อยกวางน้อยมาถึงแล้วกวางน้อย อ่ะสงสัยหลานน้อยหลานน้อยทั้งสองแต่รับรับแม่นบ่ละ น้องหลับใช่ไหม อ่าได้แคนตาลูปได้หมักแตงโม ได้หมากไม้นะครับได้หมากไม้มาอันนี้ตามภาษามาเดียวมาถึงแล้วเรียบร้อยครบแล้วครับวันนี้ <laughs> ครบแล้ว ครบแล้วอ่ะ มี อะไรมานี่นิดหน่อยนะครับเนี่ยเอารถเครื่องเสียงมามาเปิด <laughs> พอได้ฟังเพลงกันนะครับฟังเพลงกันปีใหม่เห็นไหมนี่ นะครับมาแล้ว เอา มินิมินินะครับ <laughs> ใหญ่ก็พอครับ <laughs> หน้ากลม <laughs> มาถึงแล้วเพิ่งมาถึงนะครับมาถึงในเวลา
สายอยู่
เที่ยงเที่ยงตรงพอดีนะครับเที่ยงตรงพอดีเลยมาถึง
ส่งงานส่งงานเพิ่นยังเฮ็ดงาน
อ่ารถ เพิ่งเพิ่งเห็นงานเห็นงานก่อนค่อยมาแล้วก็ รถก็คงจะเดินทางบ่สะดวกปานใด
หลาย เพราะเสร็จเนี่ยมันเป็นอัน
เส้น
คำชะโนดนะ
อ๋อเส้นนี้มาคำชะโนดคนเขามาคำชะโนดหลายนะครับ นี่แหละที่ผมว่าผมบ่อยากไปใส่ในช่วงปีใหม่นะครับถ้าเฮาไปเฮาไปในช่วงที่วันเฮาสะดวกบ่มีเทศกาล ถ้ายิ่งไปขึ้นเขานะครับขึ้นเขาขึ้นหยังนี่คือจังวัดนั่นวัดนี่อยู่สูงๆโอ้ยอันตรายนะครับผมบ่ก็พยายามหลีกเลี่ยงเฮาเฮาพาครอบครัวเฮาไปในวันที่สะดวกดีกว่า อ้าวมาถึงแล้วก็ดีใจนะครับครบนะครับโบนพี่น้องเบิ่งพี่น้องภาพรวมเนาะ ของลูกหลานแม่ยายบัวลูกหลานแม่ยายบัว หลานน้อยมาเจอกันแล้ว หลานน้อยผู้เพียงสวัสดีค่ะ เพิ่งมานะเพิ่งตื่น <laughs> นอนเพิ่งตื่นนะครับ หลานน้อยมาเจอกันแล้วครับโพตะวันยัง อ้าวโพตะวันก็มาแล้ว สาวน้อยโพตะวันมาแล้วสวัสดีค่ะเอ้ยนอนเพิ่งตื่นครับพี่หลานอนเพิ่งตื่น ขนาดนอนเพิ่งตื่นยังมีใจว่าสิมาบายบายสวัสดี <laughs> อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ไปย่าย่าทวนเร็ว
อ่ะ ครบแล้วครับ ลูกหลานนะครับ ลูกหลานที่มาได้เนาะในส่วนที่มาได้ ในส่วนที่มาบ่ได้ก็ อ่าบ่ได้มาก็อาจจะมานี่ละ โทรหากันเอาเบิ่งทางเฟซทางไลน์เบิ่งทางช่องกำนันแย้มปู่กับหลานน้อย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> เบิ่งทวดเบิ่งทวดเพิ่นได้เห็นหลานแล้วนี่
ย่าว่าจำไม่ได้
<laughs> จำบ่ได้
มื้อนี้จำไม่ได้
นี่แหละความสุขของผู้เฒ่านะครับผม ความสุขที่แท้จริงเป็นความสุขที่บ่ได้ เอ่อสร้างขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับ ในบรรยากาศแบบนี้อ่ะ นะครับ สาวน้อยปูตะวันนะครับ
กินกล้วยปะ
ก็ ไฟแม่ครัวไฟหยังกะเฮ็ดไฟกันนะครับเมื่อนี้บ่ได้ว่ายกให้ไผเป็นแม่ครัวต่างคนต่างเฮ็ดไฟกันพูนทั้งคนอันนี้ก็ร้านน้อยนะครับ นี่เป็นบริเวณของบ้านของแม่เนาะ ตะวันโอตะวัน <laughs> สวัสดี สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าก่อน
สวัสดี
จ้าจ้าก่อนจ้าจ้ายังไง สวัสดีค่ะ สวัสดี
<laughs> เอานอนยังว่าได้แล้ว <laughs> เพิ่งเตือนครับเด็กน้อยเพิ่งเตือนเตือนบ่ให้ดอก
ปลุกเอาเลยปะ
ลูกหลานลูกหลานกำนันแย้มเตือนบ่ให้นะครับ <laughs> นี่ครับอ่าหลานน้อย <laughs> ชื่นใจครับชื่นใจชื่นใจของกำนันแย้มนะครับ ไก่บ้านไก่อันตัวลืมแล้วหาตัว หกตัว ไก่บ้านครับไก่บ้าน นะครับ อบเอาอบใส่ฝาอบอบ ส่วนย่างพุ่นร้านย่างอยู่พุ่นครับ เนี่ยปลาใกล้จะ <laughs> อ่ะไม่เขากินแต่เนื้อมัน อืม นี่ไก่ ส่วนนี้เป็นไก่ไก่ไก่ที่มากัดละ แล้วก็นี่ปลา อาหารปลานี่ครับ นี่ปลา ปลาปลานี่มาจากอ่า อ่าพี่นางอยู่ อ่าบ้านบ้านงิ้วนะครับ อ่าเป็นเมียของอ่าพี่ชายคนใหญ่นะพี่ชายเนาะครับพี่ชายผู้ที่ติดผมนี่แหละเพิ่นได้เสียไปแล้ว แต่คงจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเพราะว่าต่อไปก็จะเปิดเพลงแล้วนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนสวัสดีครับ